อ่ะสวัสดีครับคุณคุณสุพลครับผมพบกับผมมานาสตอรี่ วันนี้ พาแม่บ้านมาส่งของครับวันนี้ก็นี่ฮะ จะไปส่งเคอรี่นะฮะ ไปส่งเคอรี่นะฮะอ่ะ จับจับกล้องไว้ นี่ อ่ะตามมาครับพี่ ไปส่งของ
เฮ้ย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 โทรศัพท์ อ่ะ เดี๋ยวดู เอาโทรศัพท์มา
จะถ่ายอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าเธอกดไงฉันไม่ได้ทราบเลย
โอ้ตายเสียหมดเลย เอามาถึงที่แล้วครับทุกคน
เอาเอามา มาเราไปส่งเอง
อ่ะมาถึงเคอรี่แล้วครับ
มาเลยมาสั่งให้คือ มันมันมันไม่ชุด
ก็ต้องกันหมดอะเพราะว่าทั้งหมดนี้มันอย่างละสองคน
รหัสอะไรคะ โอ้โหร้อน
อยากคุยเด็กคุยเลย
ฮัลโหล เห็นพี่คมมันจะคุยกับโต เรื่องรถเนี่ย อ่ะนิโคมีเอกสารฉีดยาไหมคุยกับน้องเลย
อ๋อจะถามว่ารถตู้เป็นรถตู้มีบ่รถตู้เยอะว่า วันสิครับวันจันทร์นี่ไหม เออสั่งกันนั่งรถทัวร์ อืม สั่งกันนั่งรถทัวร์เอาสั่ง เขาฉีดแล้วเขาฉีดแล้ว เออ
ใช่ปะร้อนมากเลยอะ
เดือนกุมภาพันธ์แล้วฉีดเข็มสอง เออเออ เออเอาเดี๋ยวจังหวะก่อนเดี๋ยวปุ้ยเดี๋ยวสินะให้ปวดท้อง เอาไหม
อันนี้ที่ใส่เหรอ เอาแพ็คยี่แปดเธอ
เขาปิดครับ
ใส่ได้ไหมอ่ะ
เออใส่ใส่เธออุ้มสองเขาข้างหน้าสอง
โอ้ยไม่ได้อ่ะเอออุ้มไม่ได้
อุ้มได้ด้วยกัน ได้ เอาวางไว้ให้เด็กเลยก็ได้ มาซื้อน้ำนะครับมาซื้อน้ำ ซื้อไว้ให้เธอแหละเพราะว่าอย่างน้อย จะได้แบบอันนี้ ร้อยสอง
มีไปส่งที่บ้านไหมคะถ้าสั่ง
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ฮะ ให้พี่ก็ช่วยเอาขึ้นนะ แล้วขึ้นก่อน เอาเอามาใส่ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ โอเค
มันจะติดก็ผิดเดียวติดกับ ไว้ข้างหลัง
โอ้ทรมาน <laughs> ได้ไหมเธอ ได้นะไม่ไกล <laughs> เออ กลัวตกก็อย่าขับไวนะ กลัวน้ำข้างหลัง ไม่เอารถจอดในร่มบ้าง สวัสดีแม่มาแล้ว สองตัวหมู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  ลบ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  หมาหลบหมาหลบ พ่อจะเข้าบ้าน โอ้รื้ออะไรกันมานี่ มีคนอยู่ไหมเนี่ย ไม่มี
ไปดูไป
มามามาซื้อ
เอาขนน้ำลง ป้าป้าบอน้ำลง
โอ้ยพวกสูนี่ก็เก๊ะกะนะ เอามาที่แฟนน่ะ
ก็ ร้อนจัดเลยอ่ะมาถึงบ้านแล้วครับวันนี้พาภรรยาไปส่งของ เดี๋ยวเราไปจอดจอดอะไรดีวะ
จอดข้างบ้านก็ได้ตรงนั้น หรือว่าจอดในนน ที่พรมนนจอดในนู้นน่ะ จอดที่หน้านิติอ่ะแถวใต้ต้นไม้อ่ะ เออเกี่ยวแน่เกี่ยวแน่ นู่นหนูแถวนู่นนะเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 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 ขอมือหน่อย มือหน่อยแล้วมือมือหมาอยู่ไหนนะ
เออ
เอามือเอามือมามือมาโอ้โหสมุน
ร้อนมากเลย อ่ะ
มืออยู่ไหนเอามือ เร็วเร็วสิมือน่ะ
อ่ะ
มือ
ถ่ายกล้องตรงนี้ อ่ะวันนี้ก็หนึ่งภารกิจครับวันนี้พา ภรรยาไปส่งของเนาะกินข้าวด้วย ซื้อน้ำด้วยซื้อน้ำมาเผื่อไว้ให้เผื่อว่าวันหน้าจะได้ ไม่ต้องอันนี้ อ่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับนะ